มาครับ Shopee Candy นะครับด่าน 1596 นะครับ 64 เทมเยลลี่ 12 คุกกี้ให้มา 22 มูฟ ว้าว เพิ่มจำนวน candy ไปก่อนนะครับ มองหาไอเทมพิเศษ ยังนะครับ ไม่ใช้ระเบิด จะตรวจมานะครับ เอาไปใส่ใจกลางเมือง รุนกงจากหลักสีมาจริงๆ อาจจะยังไม่ใช้ระเบิดนะครับดู จะทนอยู่ได้นานแค่ไหน จะรวนมา ผ่าใจกลาง กงจากหลักสีมาอีกหนึ่งลูก สะบะบึ้มหึม เหลือ10 โมงนะครับ จัดเลยดีกว่า ไม่ผ่านแม่ตีหัวแตกนะครับด่านนี้ จัดเลย6 โมงที่เหลือ เอาคงจากราศีกับลวนมาเจอกันหน่อย กับ3 มูฟที่เหลือนะครับ จะผ่านไหม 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 ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม พยายามเพิ่มจำนวน candy ให้ได้นะครับด่านนี้ และทุกอย่างจะง่าย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ